คือคุณเคยเป็นป่ะ มันมีงานที่ต้องทำเยอะแยะเต็มไปซะหมดอะงานแบบงานอะไรไม่รู้แบบเยอะมาก ต่อให้เรา list ออกมาก็โอ้โห เยอะเหลือเกินทำไม่ถูกไม่รู้จะเริ่มยังไง เรียนเทรดก็ต้องเรียน เทรดก็ต้องเทรดทดสอบสถิติอีกงานประจำหัวหน้าสั่งงานทำงานบ้านเลี้ยงลูกเลี้ยงแฟน เลี้ยงแมว เก็บของตัดเล็บออกกำลังกายโอ้โหเยอะงานอะไรไม่รู้เยอะแยะ แล้วรู้สึกแบบหนักหัวนะ list ปุ๊บรู้สึกโอ้โหเครียดอะ ตึงเลยไม่รู้จะทำอะไรนะ ผมแนะนำให้คุณไปงีบหรือนั่งสมาธิ 20 นาที ก็คือนอนอะเรียกว่านอนสมาธิแล้วกันนะ ผมจะใช้สิ่งที่ทุกคนทำได้แบบไม่ฝืนนะ ปูพรมก็ได้พรมแผ่นบางๆอะนะเหมือนกับผ้าแผ่นหนึ่งนะปูที่พื้นแล้วนอนสมาธิสัก 20 นาที แล้วคุณจะ fresh เลย คือถ้าสมองเรา fresh สมองเราทำงานเต็มที่เราจะไม่มีอาการมึนครับ เราจะไม่งงว่าวันนี้กูต้องทำอะไร เราจะไม่มึนว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันมีอะไรโอเคไหมมันจะแบบตัดสินใจและลงมือทำได้เลยไอ้นี่คือสมองที่ fresh สมองที่มี energy